วันที่เก้าเดือนเก้าก้าวผ่านทุกโศกก้าวผ่านโรคภัยก้าวผ่านความไม่พอกินไม่พอใช้ก้าวไปสู่ความรวย วันที่เก้าข้างแรมเดือนเก้าคติโบราณว่าเป็นวันก้าวออกจากความทุกข์ความมืดมนจึงขอเชิญผู้ศรัทธาทุกท่านร่วมงานพระป่าถวายดินถมวัดสามบัณฑิต ร่วมถวายปัจจัยเพื่อถมดินและบูรณปฏิสังขรณ์วัด พิธีสังเวยบวงสรวงปลดปล่อยดวงวิญญาณในบริเวณพื้นที่โบราณของวัดเพื่อเตรียมทำการถมดินต่อไป พิธีปรงผมนาคการแสดงพระธรรมเทศนาเพื่ออุทิศแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงวิญญาณ พิธีสวดทำน้ำมนต์เพื่อขจัดเคราะห์ร้ายเสนียดจันไล พิธีถอนคำสาบานและคำบนบานศาลกล่าว วันที่เก้าเดือนเก้ามาก้าวข้ามความซวยไปด้วยกัน The Sixth Sense คนเห็นผี